อิ่มบุญอุ่นใจไปกับธรรมหรรษาทัวร์ เที่ยวพม่า มัณฑะเลย์ พุกาม ร่วมพิธีถวายน้ำล้างพระพักตร์พระมหามยมุนี พระพุทธรูปทองคำเนื้อนิ่ม แห่งเดียวในโลก วัดกุโสดอ ที่ทำสังคายนาครั้งที่ห้า จารึกพระไตรปิฎกลงในแผ่นหินอ่อน ชมพระราชวังมัณฑะเลย์ของพระเจ้ามินดง และพระเจ้าสีป้อกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า
วันนี้ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมพระราชวังมัณฑะเลย์นะครับ ทำให้เราได้รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศประเทศไทยของเรานะครับ ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครคิดคดทรยศต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะครับ
พระตำหนักไม้สักทองแกะสลักอันวิจิตรงดงาม ภูเขามัณฑะเลย์ฮิลล์ ชมทิวทัศน์เมืองมัณฑะเลย์ เยือนอมรปุระ สะพานไม้สักยาวที่สุดในโลก
มิงกะลาบา
กลาบา สวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ได้มาล่องเรือทะเลสาบตองตะมันนะครับ เป็นเส้นที่แบ่งกั้นนะฮะระหว่างฝั่งโน้นจะเป็นเมืองอมรปุระนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นเมืองสกายนะครับ
เที่ยวพุกาม แดนพระเจดีย์หมื่นองค์ พระเจดีย์ชเวสิกง เจดีย์วัดอนันดา สัญลักษณ์ของพุกาม เจดีย์สัพพัญญู ชมพระอาทิตย์ตกดินเหนือทุ่งทะเลเจดีย์
มิงกะลาบาท่านผู้ชมครับ ผมดรเบิร์ตธรรมหรรษาทัวร์พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมภาพบรรยากาศทิวทัศน์ยามพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ในเวลาเย็นนะครับณตรงจุดนี้คือพระเจดีย์ชเวสันดรนะครับ เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ ทุ่งทะเลพระเจดีย์ที่สวยงามที่สุดในมุมสูงนะครับ จุดที่ผมนั่งอยู่นะครับ เป็นจุดที่จะสามารถมองเห็นนะครับ เจดีย์อนันดาเป็นเจดีย์สัญลักษณ์ของพุกามนะครับ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งทะเลพระเจดีย์มากมายนะครับ ในอดีตมีประมาณถึง หมื่น เจดีย์ปัจจุบันนี้เหลือประมาณ สี่พัน เจดีย์นะครับ
ล่องเรือแม่น้ำอิระวดี นั่งรถม้าชมทะเลเจดีย์ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันยายน ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม บัตรราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า หก แปด สาม หก ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ ห้า หก แปด สาม หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับ